รักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ โดยรักษาอัตราการขยายตัวปริมาณเงินตรารักษาระดับราคาสินค้า ที่จำเป็นต่อการครองชีพ รักษาเสถียรภาพ ทางการเงินระหว่างประเทศ ส่งเสริมการส่งออก ปรับปรุงโครงสร้างการนำเข้า ปรับปรุงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ และยกระดับ การผลิตเร่งรัดการส่งออกและทดแทนสินค้านำเข้า รักษาระดับระดับราคาสินค้าเศรษฐกิจ จบแล้วค่ะ
โอเคหนึ่งถึงสามนะต่อไปมีเพื่อนเข้ามาเพิ่มอีกแล้วโพคิมโพคิม ฉบับที่สี่ถึงฉบับที่หกพร้อมหรือยังคะ
พร้อมนะครับ
เชิญค่ะ
ฉบับที่สี่ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ โดยมุ่งการผลิตสาขาเกษตร ปรับปรุงโครงสร้างอุตสาหกรรม การผลิตเพื่อส่งออก กระจายรายได้และการมีงานทำภูมิภาค ฉบับที่หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เน้นการพัฒนาฝีมือแรงงานและคุณภาพชีวิต เน้นการเพิ่มบทบาทองค์กรประชาชนในท้องถิ่นเพื่อพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เริ่มแผนหลักการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทบทวนบทบาทรัฐในการพัฒนาประเทศ มีแผนพัฒนารัฐวิสาหกิจ ครบแล้วครับ
จบแล้วใช่ไหม จบแล้วนะคะอ่าต่อไป เข้ามายังลูกอ๋อพระเนศวรเข้ามาพอดีเลยพระเนศวรพร้อมที่จะนำเสนอยังพร้อมจะนำเสนอไหมลูก
พอดีไฟดับอะครับ
พร้อมไหมคะ
ยังยังเลยครับยังเลย
อ่าพระเนศวรจะฉบับที่เจ็ดถึงเก้ามีงานในมือยัง
เดี๋ยวไปหาก่อนนะครับ
อ่าถือมาวางไว้ใกล้ๆนะคะพระเนศวรเตรียมไว้นะอ่าต่อไป
ครูคะ พระสุเทพลาค่ะ
อ๋อโอเคโอเคลูกพระสุเทพลา คนต่อไป กนิกา กนิกาเข้ามายังคะ กนิกายังไม่เข้าเนาะ
ผู้ขาหนูนำเสนอแล้วนะคะ
อ๋อเหรอกนิกานำเสนอ
วรนิภา
ห้ากนิกาปิ่นทองไหม
ไม่ใช่ค่ะ วันนิพาหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
วันนิภา
วันนิภาวันนิภาโอเคโอเค อ่ายังยังไม่ได้นี่เนาะ อ่าพระเนศวรเป็นยังไงเจอหรือยัง เจองานหรือยังคะ พระเนศวรพระเนศวร มีใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้นำเสนอเรียนแจ้งเลยนะคะ จะได้นำเสนอให้ครบทุกคน แล้วเราจะได้สรุปนะคะ จะได้นัดหมายในเรื่องของการสอบนะ มีไหมคะ ในสวนว่ายังไงได้ยังงานเธอ
โอเคได้ครับ
ได้นะลูก โอเคได้แล้วเชิญค่ะฉบับที่เจ็ดถึงเก้า
ครับผม ฉบับที่เจ็ดถึงเก้า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เน้นการรักษาอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง และมีเสถียรภาพ เน้นการ กระจายรายได้และพัฒนาไปสู่ภูมิภาคและชนบท เน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม เน้นการพัฒนากฎหมาย รัฐวิสาหกิจและระบบราชการ ฉบับที่แปด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นจุดสำคัญของการวางแผนพัฒนาประเทศที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วม ของ ทุกภาคส่วนในสังคม และมุ่งใน และมุ่งให้คนเป็นศูนย์กลางพัฒนา และใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาให้คนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนวิธีการพัฒนาแบบแยกส่วนมาเป็น บูรณา